สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจ้าวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าละก็ตามเคยจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมคือหลากยาวซีน้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้า ผลสรุปฮานอยของเมื่อวานจากวันที่สิบห้า สำหรับวันที่สิบห้าผลสรุปกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าแนวทางของเฮามาในรอบเฉพาะกิจหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะจ้า มาตัวเน้นเต็มเต็มเด่นหกวิ่งหลุดหกของเฮามาเนาะจ้าที่เลือกก็คือหายจ้อยเนาะจ้า ส่วนสูตรสามตัวกับบเสียดบโดนเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งจ้าสำหรับฮานอยของวันที่สิบห้าเนาะจ้าโอ้โหวันที่สิบห้าแนวทางของเฮาพลาดไป สำหรับหุ้น หุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเซ้งนี่ถือว่าปังวันที่สิบห้าวันศุกร์ของจันลาวพัฒนาปังอ่ะแต่พลาดแค่ห้าหน่วย แนวทางเดียวเนาะจ้าตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยมัดรวมของวันที่สิบหกจ้าแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นจ้าอ่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยกะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับ ฮานอยมัดรวมมื้อนี้เด่นอยู่ที่ห้ากับเจ็ด วิ่งลูดจ้า ห้ากับเจ็ดเจ็ดกับห้า จับคู่เด่น เจ็ดวิ่งลูดเจ็ดมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เด่นหาวิ่งรูดหาจับคู่หาหก หาเจ็ด หาแปด หาเก้า ห้าศูนย์ กันจ้าหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามตัวจ้าสามตัวตรงโต๊ะจับห้าเจ็ด สาม เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเก้า สองหนึ่งสอง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า มื้อนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยด้วยเนาะจ้ะด้วยเนาะจ้ะโอ้โหมื้อนี้รุ่นหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้ะมักสูตรใดกะลองรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะถ้ามักถ้าสนใจจ้าเพราะว่า แอดจอยลงให้แล้วเนาะส่วนสูตร สูตรแรกรัฐบาลไทยกับแอดจอยลงให้ประมาณได้วันวันสองวันแล้วเนาะจ้ะก็ย้อนหลังได้เลยจ้าถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้าสำหรับสามตัวขอเน้นอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเก้ากันขอเน้นอยู่ที่ หนึ่งสอง ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่สิบหกมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจากการกดติดตามคือ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะมีทั้งแนวทางหุ้นนี่เคอี หุ้นห้างเซ็งลาวพัฒนา ปังนะคะ แล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า